น่าทานมาก ใครๆก็ทำสเต็กกินที่บ้านได้แล้วเดี๋ยวนี้ สวัสดีค่ะ มาอยู่กับนุ่นในช่อง Bestie Wanderer นะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำอาหารทานเองที่บ้านอีกแล้วนะคะ กับเมนูที่ทำง่ายมากด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันตัวนี้จ้า เรียกได้ว่าซื้อมาครั้งเดียวเนี่ยใช้คุ้มแล้วนะคะ ตอนนี้ วันนี้จะมาทำสเต็กหมูนะคะ โดยใช้สเต็กสำเร็จรูปนะคะของ CP ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ เขาหมักให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แค่ฉีกซองใส่เครื่อง แล้วก็หมุนอุณหภูมิตั้งเวลาจบปึ้ง ง่ายมากทุกคน ใครๆก็ทำสเต็กกินที่บ้านได้แล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเรามาแกะซองแล้วก็ทำพร้อมกันเลยจ้า ด้านในนะคะ ก็เขาจะหมักพริกไทยดำมาให้แล้วนะคะ สเต็กชิ้นนี้ก็ขนาด 200 กรัมเนาะ เราจะใช้เครื่องหม้อทอดไร้น้ำมันอุณหภูมิ 180 องศานะคะ แล้วก็เวลาประมาณ 15 นาทีจ้า นุ่นจะใช้ส้อมจิ้มไปที่ สเต็กด้วยนะคะ จะได้แบบสุกเข้าเนื้อ นี่นะคะทุกคน รอบนี้เราใช้อุณหภูมิ 180 องศานะคะ แล้วก็เวลา 15 นาที เดี๋ยวถ้าผ่านไปครึ่งทางแล้วนุ่นจะเปิดออกมาเพื่อกลับด้านเนาะ มันจะได้แบบเกรียมๆเท่ากันด้วย เดี๋ยวหลังจากนี้มาดูกันนะคะว่าเมนูสเต็กหมูสันคอคุโรบูตะหมักพริกไทยดำทานกับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆจะเป็นยังไงนะคะ จะนุ่มไหม
A few moments later.
ผ่านไป 7 นาทีนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกัน โห เริ่มน่าทานแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราจะกลับด้านสักหน่อยก่อน โห นุ่มมากอะทุกคนจากที่เราแบบใช้ส้อมจิ้มดูนะ เดี๋ยวต่อกันอีก 8 นาทีนะคะ แล้วก็น่าจะพร้อมทานแล้วจ้า
A few moments later.
เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังติ้งเรียบร้อยแล้วจ้า มาเปิดดูพร้อมกันค่ะ โว้ นี่ค่ะทุกคน ร้อนๆค่ะ มันแบบเกรียมกำลังดีนะคะ เรารู้สึกถึงความนุ่มเด้งไงเห็นไหม
อือหือ
อ่าฮะ น่าทานมาก ลองหั่นดูสักนิดนึงนะ โอ้โห ควันออกแบบ
อืม
หอมมากเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปชิมพร้อมกัน ดูจุยซี่ชุ่มฉ่ำมาก
ชิมกับน้ำจิ้มแจ่วนะจ๊ะ
เป็นไงบ้างคะ
อืม นุ่มจริงๆด้วยอ่ะ อืม นุ่มอร่อย